เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับลูกรักระดับพระเจ้ามัมหมีอย่าง JIMIN มีอยู่ทั่วโลก แล้วมัมหมีของน้องคือมีทุกรุ่นทุกวัยทั้งชายทั้งหญิง เราไม่ต้องมาทำข่าวบังทันอีกแล้วนะ แม้แต่ข่าวเดียว สรรเสริญนักข่าวมือถือ คือบอกไม่ได้นิ่งนอนใจแต่โพสต์ตั้งแต่ หก สิงหา แล้วมาขอโทษ เก้า สิงหา เพราะทัวร์อาร์มี่อินเตอร์ลง แบบนี้มันเรียกว่านิ่งนอนใจไหมอะแล้วเคสเนี้ยทุกคนต้องดูไว้ การทำงานระดับนี้ถ้าทำอย่างไม่เป็นมืออาชีพ มันจะย้อนกลับมากระทบตัวคุณได้มากขนาดไหน และมันจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่เป็นสื่อด้านแฟชั่นแท้ๆ แต่แต่แต่สิ่งที่ควรทำคือควรจะให้เกียรติคนในสายงานเดียวกันสิ และนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเสียงตอบรับของสังคมเป็นยังไง แล้วมาถึงน้องแบม ก็ไม่ได้คิดนะว่าทุกสื่อต้องเขียนข่าวน้องเรา แต่งานแฟชั่นวีคของ แอล วี คือเขียนถึงทุกคน แต่แต่แต่ไม่เขียนถึงน้องที่เป็น House Ambassador ของไทย คือถ้าจะทำงานแบบแยกแยะเรื่องส่วนตัวไม่ได้อะก็อย่าทำเลยเสียชื่อนิตยสารเขาหมด ฝากถึงทุกสื่อนะการทำงาน ถ้าจะเป็นสื่อควรจะทำงานให้เป็นมืออาชีพ ใจเป็นกลางไม่อคติ ส่วนความชอบส่วนตัวก็เอาไว้เวลานอกงานก็ได้ เพราะถ้าแยกไม่ได้อะคุณนะก็ไม่เหมาะกับอาชีพนี้เลยสรรเสริญนักข่าวมือถือ